อันนี้บรรยากาศภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สถานที่เก็บงานกันอยู่ เบิ่งทีมงานได้เลย ตกแต่งนะครับเก็บงาน สร้างส่งสร้างเชื่อมมันไล่เชื่อมกันอยู่นะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งหรือเก็บงานแล้วก็จอดหน้าร้านเพื่อให้ นะครับ FC ที่เยี่ยมชมแล้วก็ติดตาม นะครับฝากเป็นกำลังใจเพื่อกดไลค์กดแชร์ นะครับกดคอมเมนต์มาถามได้นะครับ เพื่อจะได้ แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้างานนะ กำลังไล่เก็บงานให้ละเอียดก่อนตัวไหนมีปัญหาก็จะเก็บไป นะครับไล่ไปแก้ไป ตามสภาพ โอ้ งานรถไถ งานสีอะไร อยู่นี่หมดแต่ถ้าเป็นงานเครื่องก็จะส่งข้างนอกนะครับงานเครื่องตัวน้ำมันหนักๆแต่พอเบาๆหน่อยมันก็ ทำได้มันก็จะทีมงานลุยเข้าไป โอ้ตัวนี้คูปตาตัวนะ ตัวนี้เห็นยังวะน่ะ ฮะ สิใส่คลิป ลูกค้ามาใส่คลิปอ่ะ โอ้ ลูกค้าข้างไหนวะ บ่รู้คือกัน ลูกค้าเอารถไถมาใส่คลิปคือถอดคักถอดแน่นะวะมาใส่คลิปไปสิ ถอดล้อถอดยังเอาเว้ยแล้วเว้ย บรรยากาศโดยรวมนะครับ ฉีดจากนอกมาเนี่ยป้าให้ลูกน้องฉีดกันไว้ ขีบยาให้งัวป่ะครับเนี่ย ทีมงานเพิ่นกับมีหอนงัว ว่าเพิ่นกระไรพร้อมนะครับ บรรยากาศโดยรวม อาจจะอยู่ใกล้กับแวะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ มาเบิ่ง เตรียมการ ขีบไม้ขีบอ้อย รถได้มากคนก็จะเก็บงานเก็บสีให้ดูรอจะหน่อยละไป รถไถพวกนี้มันทนอยู่แล้ว มันทนอยู่แล้วเดี๋ยวมาเก็บสีสวยงามเก็บจุดต่างๆไล่ไปก็เป็นรถเก่านั่นแหละ ตามสภาพและราคา พวกพานพวกก็ยังมันก็มาเก็บใหม่นะครับไล่ลูกโป่งลูกปืน เก็บนงเก็บน็อตไปอัดใหม่ เพื่อให้เอาไปใส่นั่นก็ได้ดีเลยนะครับ ก่อนที่จะว่างขาย เก็บใส่ลูกปืนไหมบ่ โอ้ผ่านได้มาต้องมาไล่เก็บลูกปืนไหมบัด
แล้วแต่บางตัวครับ
แล้วแต่บางตัว เก็บไล่กันไปลูกค้ามาติดขี้บนรถไถ ร้าน
พ่อไปเอาแต่เช้ามืดหมดแล้ว
ว่า
ครับไปจะตีว่ามันจะทำบ่
แปลอยู่ไหน
นี่ยังก็เฮ้ย
ลูกค้าอยู่ไหน
จำไม่ได้ครับ
ว่า ใส่คีบหน่อยเข้าเลยวะ
แม่นครับ
เครื่อง L50 นะ
ครับ
มันไหวปะ
ไว้ครับ
ไหว พี่ส้มมันนะ
ครับ
อ๋อ โอเคโอเค นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับอัปเดตให้ FC เราได้ชมกัน ไล่ๆกันไปช่วงนี้จะมาแต่รถการเกษตรนะครับมาแต่รถเพื่อการเกษตร แล้วคันว่างเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเริ่มว่างแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไล่ลงไปรถ เก๋งบ้างนะครับรถน้องสตังบ้าง นะครับอยากให้ไปท้ายร้านใดก็คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา มื้อนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับผม